สวัสดีค่ะง่ายๆสไตล์แป้นมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แป้นมีอะไรที่ทำง่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้แป้นมีแตงกวาค่ะ แล้วก็มีไข่ที่บ้านมีอยู่เท่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้แล้วนะคะ เรามา เตรียมอุปกรณ์นะคะ คือการปอกแตงกวาและหั่นแตงกวานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำ กับข้าวกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันผัดเลยนะคะ ก่อนอื่นแรกเราเปิดกระทะแล้ว และเราใส่น้ำมันเลยค่ะ วันนี้เป็นมีน้ำมันหมูนะคะ ใส่น้ำมันหมู น้ำมันหมูดีต่อสุขภาพนะคะ เราตั้งกระทะเสร็จแล้วนะคะ เราใส่น้ำมันหมูแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ นี่ค่ะแตงกวาของเรานะคะ เราหั่นแตงกวาให้บางๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ หรี่ไฟนิดนึงนะคะ และเราเติมเกลือกันเลยค่ะ ใส่เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ปลายช้อนก็พอค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพของเรา กินเถอะค่ะ ดีต่อสุขภาพ เราผัดนี้นะคะ น้ำแตงกวาเขาจะเริ่มออกมานะคะ เราผัดให้นิ่มนิดนึง เราจะรู้ได้ไงว่าแตงกวาของเราใช้ได้แล้ว ก็คือ แตงกวาของเรานะ จะเริ่มใสขึ้นนะคะ พอเขาถูกน้ำมันปุ๊บ เขาจะเริ่มใสขึ้นมาค่ะ นี่คือ ถ้าเกิดเขาใสแปลว่าเกิดสัญญาณว่าฉันน่ะนิ่มแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่ใสเพียงพอนะคะ ขออีกนิดนึง อยู่ว่างๆนะคะ เราปรุงรสกันเลยค่ะ ผงชูรสนิดนึง แล้วซีอิ๊วอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเติมเกลือไปแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะรักสุขภาพจริงๆ ใส่แค่นี้พอค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้นะคะ รสชาติเป็นยังไง ชิมเลยค่ะ เราให้เขาเค็มนิดๆน่ะ อร่อยแล้ว แตงกวาเขาก็หวานอยู่แล้ว ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ไปที่ไหนไม่มีกับข้าว นี่ค่ะ แตงกวาผัดไข่อ่ะ สุดยอดเลยค่ะ พอแตงกวาของเราใสแล้วนิ่มแล้วนะคะ เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ขอเป็น3ฟองนะคะ เพราะว่า แตงกวาเขาลูกใหญ่ เพราะบ้านเราจะไม่ซื้อไข่ลูกใหญ่เกินนะคะ ซื้อกลางๆพอ ถ้าเกิดเราหัดให้เด็กกินตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เขาว่าจะกินผัก เป็นเลย เพราะว่าแตงกวาเนี่ยเป็นอะไรที่ทั้งนิ่มได้ หวานก็โอเค นะคะ เด็กๆอ่ะต่างจังหวัดอ่ะชอบกินแตงกวาเลยค่ะ คนกรุงเทพอย่าลืมสอนลูกให้กินแตงกวานะคะ เดี๋ยวเอาไปเอาจาน พอเราใส่ไข่ปุ๊บนะคะ เราคนให้เขาสุกนะคะ คนให้ไข่เขาสุกแล้วก็ เนี่ยค่ะ พอแล้วปิดไฟได้แล้วนะคะ อย่าเกรียมมากนะคะ สุกพอดีพอดีค่ะ ตักใส่จานเลย เสร็จแล้ว เป็นไงคะ ง่ายที่สุดเลย แล้วก็อร่อยด้วย มีแค่รสหวาน จากแตงกวานะคะ แล้วก็เค็มเราใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วให้หอมอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครถูกใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆดูด้วย ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวแป้นขอไปกินข้าวก่อนนะคะ บาย